อุ้ยพี่น้อง เห็ดเผิงหวานกำลังออกพี่น้องเอ้ย เอ้ย อันจะเห็ดเผิงหวานพี่น้องเห็ดเผิงหวาน ปาด เห็ดเผิงค้นอยู่หันเผิงหวาน อันหญ้าทับเพิ่นเขาจะเอาจังไหนล่ะ พุ่น ขาใหญ่แห้ง อุ้ย เฮ้ยละมีดข่อยเด้ เอามีดปาดเอาก่อนจ้าเพราะว่าถ้าเอา เอาเสื้อเพิ่นไปเดี๋ยวปีหน้าเพิ่นสิบ่ได้มาเก็บเห็ดเผิงหวานกำลังออกพี่น้อง เห็ดเผิงหวานกำลังมาจ้า เออ ผึ้งหวานกำลังมาจ้าอวบอวบ ดอกหยักเลย นั่นพี่น้อง โอ้ยมือหนึ่งก็ถือกล่องจักสิเอาจังไหน อวบอวบจ้าอวบอวบ ผึ้งหวานอวบอวบ ไปต่อจ้ะไปต่อที่นี่ ไปทางไหนล่ะบัดนี้พูนไปแล้วไปแล้ว ขออภัยเด้อพี่น้องค่ะกล้องข่อยสั้นๆเนี่ย ข่อยเห็นเห็ดเหลืองแล้วบ่ะ พี่น้องเอ๋ย มันคืออะไรเนี่ย ฮิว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  อุ้ย หลายแห้งพี่น้องเอ๋ย มาเก็บเห็ดเหลืองกันพี่น้อง เห็ดเหลืองจ้าเห็ดเหลือง หมันหมันตัวเหรอ ติดโควิด ก็เขาป่าตัวเขาว่าให้ไป ซุ่มนุ่มกัน เขาป่าว่าอยู่กับป่ากับเห็ดไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้าพี่น้องแล้วก็สิผ้าไทย ป้าเห็ดแบบนี้จ้าป้าเห็ด โอ้ย ป้าเห็ดก็สิ โอ้ เห็ดผึ้งหวาน อุ้ย เห็ดผึ้งหวานกำลังมาพี่น้องเอ้ย ไข่เห็ดผึ้งหวาน อวบจ้ะ อวบพี่น้องอวบอวบ เสร็จแล้วเขาเห็นเห็ดอันนั้นอยู่ใส่อีกล่ะ เห็ดผึ้งหวานกำลังออกพี่น้อง โอ้ยเห็ดหยังเนาะนี่บัดนี้ ผึ้งหวานกำลังมาจ้า ไปเก็บเห็ดเหลืองเลยจ้าที่นี่ เห็ดเหลืองจ้าเห็ดเหลือง อุ้ยพี่น้องเบิ้ง ไปเก็บเห็ดก่อนเลยจ้าเด้อที่นี่พี่น้องเอ้ย แม่นเหมือดเลยจ้า ค่ะพี่น้องเก็บเห็ดขอตัวเก็บเห็ดก่อนเด้อค่ะสวัสดีค่ะค่อยพอกันค่ะ